ว่าไงลูกเหรอ
เจอพ่อหงฟงลงฟ้า วันนี้ขอฝ่าเข้าฟัด ไอ้เบลชื่อกล้องขอร้องกัดใครพูดรวบรัดว่าลองสบายสบายเฮ้ยสไตล์เบลบ้าวันนี้ลุงฟ้าหมดฟอง
น้องเบลรูปหล่อมันไม่รอเวลามันจะฆ่า รุ่งฟ้าฟรุ้งฟริ้ง
โอ้ยฟุ้งฟิ้ง น่ารักฝุดๆอ่ะน่ารักอ่ะ ฝาน่ารักอ่ะ
ไหนใครให้ผมฆ่าน้องเบลหรือเสียงกรี๊ดหน่อยเนี่ยคนยุทธยาเนี่ย
เดี๋ยวถ้าใครกรี๊ดจะลงไปจูบปากจริงนะ
โอ้โห รับรางวัลก่อน
นะครับ เนี่ยมันลุมหนูกันทั้งหมดเลยเนี่ย นี่ถ้าไม่ติดไฟแนนซ์โทรมากูไม่เล่นหรอก ชอบจริง
อีน้องจะเหนือหรือว่าพี่จะนิ่งใครจะเป็นคิงเป็นคอม วันนี้ต้องสิ้นเบลต้องหมดเซลล์โธ่เออ ไอ้เบลถูกบอม
โอ้ย โอ้ย
แล้ว